สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเก๋และคุณครูมายุรีในกิจกรรมคณิตศาสตร์น่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเก๋กับคุณครูมายุรีจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสะกดคำ
หนึ่งถึงสิบ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูม้ามาได้หนึ่งตัวหกเจ็ดแปดเก้าสิบปูมันหนีฉันต้องสั่นหัว กลัวฉันกลัวฉันกลัวปูหนีบที่หัวแม่มือ
วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการอ่านสะกดตัวหนังสือหนึ่งถึงสิบเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆลองมาดูกันสิคะว่าตัวนี้คือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้คือเลขหนึ่งอาราบิกหนึ่งไทย มีค่าเท่ากับหนึ่งอ่านว่าหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งเด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งเลขสองอาราบิก เลขสองไทย มีค่าเท่ากับสองอ่านว่าสองสอองอสองเด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสองสอองอสองเลขสามอาราบิก เลขสามไทย มีค่าเท่ากับสามอ่านว่าสามสออามอสามเด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสามสออามอสามเลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย มีค่าเท่ากับสี่อ่านว่าสี่สออีสีไม่เอกสี่เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสี่สออีสีไม่เอกสี่เลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย มีค่าเท่ากับห้าอ่านว่าห้าหออาหาไม่โทห้าเด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะห้าหออาหาไม่โทห้าเลขหกอาราบิก เลขหกไทย มีค่าเท่ากับหกอ่านว่าหกหอโอกอหกเด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะหกหอโอกอหกเลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย มีค่าเท่ากับเจ็ดอ่านว่าเจ็ดจอเอดอเจ็ดเด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ็ดจอเอดอเจ็ด เลขแปดอาราบิก เลขแปดไทย มีค่าเท่ากับแปด อ่านว่าแปด ปอแอดอแปด เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะแปด ปอแอดอแปด เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย มีค่าเท่ากับเก้า อ่านว่าเก้ากอเอาเกาไม้โทเก้า เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะเก้ากอเอาเกาไม้โทเก้า เลขสิบอาราบิก เลขสิบไทย มีค่าเท่ากับสิบ อ่านว่าสิบ สออีบอสิบ เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสิบ สออีบอสิบ เรามาทบทวนอ่านหนึ่งถึงสิบกันนะคะหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สองสอองอสอง สามสออามอสาม สี่สออีสีไม้เอกสี่ ห้าหออาหาไม้โทห้า หกหอโอกอหก เจ็ดจอเอดอเจ็ด แปดปอแอดอแปด เก้ากอเอาเกาไม้โทเก้า สิบสออีบอสิบ เด็กๆได้ฝึกสะกดตัวเลขเป็นตัวหนังสือหนึ่งถึงสิบแล้ว ทีนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าตัวเลขที่คุณครูเขียนให้คือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือเลขเก้า ทีนี้เรามาดูสิคะว่าคำไหนอ่านว่าเก้า เด็กๆลองดูสิคะถูกต้องแล้วค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่าเก้า เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆดูนะคะ ต่อไปคือเลขห้า เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสองคำนี้คำไหนอ่านว่าห้าใช่แล้วค่ะ คำนี้อ่านว่าห้า เด็กตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆตอบคำถามถูกกันทุกคนเลยไหมคะ คุณครูขอชมเชย แล้วก็ปรบมือให้เด็กๆที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเข้ามาทางไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะให้คุณครูและเพื่อนๆทางบ้านได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ